วันนี้นะคะ เรามาเรียนเรื่องที่ดินอาคารอุปกรณ์กันนะคะ เพิ่มเติมพอดีมีน้องๆ inbox มาว่ารบกวนอธิบายเรื่องที่ดินอาคารอุปกรณ์เพิ่มเติมให้หน่อยนะคะ อย่างที่พี่กุ้งเคยบอกไปนะคะ จะบันทึกเป็นที่ดินอาคารอุปกรณ์ได้เนี่ย จะต้องมีอายุการใช้งานนะคะ 1 ปีขึ้นไป 2 วัดมูลค่า ได้ อย่าง น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็ 3มีความ เป็นไปได้ ค่อนข้างแน่นะคะ ที่จะให้ ประโยชน์ เชิง เศรษฐกิจนะคะ ในอนาคต สำหรับน้องๆที่พิมพ์มานะคะว่าให้พี่กุ้งช่วย ลงคลิปต้นทุนหน่อย คือต้นทุนเนี่ยพี่กุ้งต้องคิดวิธีการทำนะคะ เพราะว่าต้นทุนเป็นวิชาที่คำนวณล้วนๆนะคะ ฉะนั้นมันต้องคิดวิธีการทำนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งขอ เก็บเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งหาวิธีการทำแล้วก็เดี๋ยวทวนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลงทยอยลงคลิปให้นะคะ ในช่วงปิดเทอมน้องๆปิดเทอมพี่กุ้งก็จะทยอยลงคลิป นะคะ ถ้างานยุ่งก็จะลงช้าหน่อยต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาต่อ การคิดค่าเสื่อมราคานะคะณวันสิ้นปีนะคะ เราจะมีวิธีการคิด2แบบก็คือวิธี ค่าเสื่อม ราคานะคะ จะเป็นการคิดค่าเสื่อมราคาหรือ2การตี ราคาเพิ่ม ลดนะคะ ตีราคาเพิ่มลดเข้าอะไร OCI ตัดจำหน่ายแล้วไปเข้า RE นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็น non recycle นะคะ เป็น OCI ที่เป็น non recycle มาทีนี้เรามาดูโจทย์ตัวอย่างที่พี่กุ้ง จะลองนำมาเป็นตัวอย่างให้น้องๆกัน วันนี้พี่กุ้งไม่ได้พิมพ์อะไรมาเลยนะคะ ช่วงนี้เนื่องจากงานยุ่งไม่มีเวลาพิมพ์ ไม่มีเวลาเตรียมชีตสอนนะคะ โจทย์ตัวอย่างนะคะ บริษัทแจ่ม มีโครงการ ก่อสร้าง อาคาร โรงงาน และเครื่องจักร 1 อาคาร โรงงาน สร้างเสร็จ พร้อม ใช้งาน 1/12/x0 นะคะ ทำ พิธีเปิด 25/12/x0 อ่ะ ข้อแรกเลย วันที่เริ่มคิดค่าเสื่อมราคาของอาคารนะคะ ใช้วันไหน ต้องใช้วันไหนคะ ต้องใช้วันที่อาคารนั้นหรือว่าสินทรัพย์นั้นพร้อมใช้งานก็คือวันที่1เดือน12นะคะ ตัวนี้ใช้ เป็นวันที่ เริ่ม คิด ค่าเสื่อมราคานะคะ ทีนี้เรามาดู ข้อที่2ในวันที่ 1/7/x0 นะคะ กิจการ ได้ทำ สัญญา เช่า ที่ดิน เพื่อ ก่อสร้าง อาคาร ระยะ เวลา 10 ปี 5 เดือน เอา 10 ปีก็พอ มันจะได้ง่ายหน่อย ข้อ 3 ค่าก่อสร้าง อาคารนะคะ 5 ล้าน และ หัก ประกัน ผลงาน 0.25 ล้าน 0.25 ล้านนะคะ ต่อมาพบว่า อาคาร มีข้อบกพร่อง จึงยึด เงินประกัน ข้อ 4 ซื้อเครื่องจักร 800,000 บาท ค่าติดตั้ง 200,000 บาท ค่าวัสดุ สิ้นเปลือง 20,000 บาท แล้วก็ จ่าย ค่า อากร ขาเข้า 12,500 บาท ไม่สามารถ ขอคืนได้ ค่าอากรขาเข้านะคะจะมีอยู่2แบบเนาะขอคืนได้ก็ขอคืนไม่ได้นะคะ เดี๋ยววัสดุสิ้นเปลืองพี่กุ้งอธิบายเพิ่มนิดนึง นี่ ตรวจนับ สิ้นปี คงเหลือ 18,000 บาท 5ต้นทุน ในการ กู้ยืม เพื่อก่อสร้าง อาคาร 100,000 บาท เอาแค่ตัวอย่างแค่5เอาโจทย์แค่5ข้อก่อนนะคะ เรามาดู อ๋อเดี๋ยวขออีกข้อหนึ่ง ข้อ6วิศวกร ประเมิน อาคารโรงงาน มี อายุ การใช้งาน 20 ปี เครื่องจักร 10 ปี 7ระหว่าง ก่อสร้าง จ้างผู้จัดการ มาดูงาน จำนวน 500,000 บาท มา ข้อ เรามาดูราคาทุนของอาคารก่อนนะคะ อาคาร ราคาทุนประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วย 1 นี่เลย ค่าก่อสร้าง 5 ล้านบาท เขียนเป็นตัวเลขดีกว่านะคะ ค่าก่อสร้างนะคะ 5 ล้านบาท บวกกับมีค่าอะไรอีกที่เป็นอาคาร หักเงินประกันผลงาน 250,000 บาท เราต้องทำอะไร เราต้องเอามาทำอะไรคะ เพราะเรายึดเงินประกันผลงานเขาใช่ไหม ต้นทุนในการก่อสร้างเราจะลดลงนะคะ เราต้องมาหักออก แล้วก็ มีอะไรอีกไหมที่เกี่ยวกับอาคาร ข้อ 7 ข้อ 6 วิศวกรประเมิน อายุการใช้งานของอาคารกี่ปีคะ 20 ปี แล้วก็มีจ้างผู้ดูงาน อันนี้ มารวมเป็นต้นทุนอาคารไหม ไม่รวมนะคะ ตัวนี้จะรวมเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำให้อาคารนั้นพร้อมใช้งานนะคะ มีอะไรอีกที่เกี่ยวกับอาคาร ไม่มีแล้ว มีไหม อ๋อ นี่มีต้นทุนนะคะ ต้นทุนในการกู้ยืม อันนี้คือดอกเบี้ยนั่นเองนะคะ สำหรับดอกเบี้ยนะคะ ถ้าน้องๆเรียนต้นทุน เรียนเล่มสูงๆไปนะคะ ต้นทุนในการกู้ยืมเนี่ยจะมีอยู่2ประเภทนะคะ ก็คือต้นทุน โดยเฉพาะกับต้นทุนไม่เฉพาะนะคะ ต้นทุนโดยเฉพาะเนี่ยก็คือจะกู้เงินมาเพื่อใช้กับโครงการนั้นโครงการเดียว ฉะนั้นดอกเบี้ย ที่เรากู้เงินมาเพื่อใช้กับโครงการนั้นโครงการเดียว สามารถแคปรวมเป็นต้นทุนของสินทรัพย์นั้นได้จนกว่าสินทรัพย์นั้นจะพร้อมใช้งานนะคะ หลังจากที่สินทรัพย์นั้นพร้อมใช้งานแล้ว และเรายังต้องจ่ายดอกเบี้ยนั้นอยู่ ดอกเบี้ยส่วนที่เหลือนะคะ เราจะลงเป็นค่าใช้จ่ายทันทีนะคะ หลังจากที่สินทรัพย์นั้นพร้อมใช้งานแล้วนะคะ ส่วนดอกเบี้ย ที่เป็นต้นทุนไม่เฉพาะนะคะ ก็คือกู้มา เพื่อวัตถุประสงค์อื่นด้วย เช่นกู้มา ทำเครื่องจักรด้วย กู้มาทำอาคารด้วย อันนั้นต้องมาเฉลี่ยนะคะ เรามาดูต่อ ก็บวกดอกเบี้ยไปอีก 100,000 บาท ถูกไหมคะ เท่ากับ 485 4,850,000 บาทนะคะ ทีนี้เรามาดู เราจะคิดค่าเสื่อมราคาอาคารเนี่ยกี่ปี โจทย์บอกว่าเราเนี่ย ทำสัญญาเช่ากี่ปีคะ 10 ปี แต่วิศวกรเนี่ยประเมินอายุการใช้งานของอาคารเนี่ย 20 ปี ถ้าเรามีสัญญาเช่านะคะ เราจะต้องคิดค่าเสื่อม อาคารเนี้ยตามสัญญาเช่านั่นก็คือหาร 10 ปีนะคะ เพราะว่าหลังจากจบสัญญาเช่าแล้วเนี่ย บางทีในสัญญาอาจจะระบุว่าให้เราเนี่ยรื้อถอนอาคารไปด้วย ถ้าสัญญานะคะ ระบุให้เรารื้อถอนอาคารไปด้วยนะเราต้องไปหาต้นทุน ในส่วนที่เป็นของค่ารื้อถอนนะคะ แล้วก็เอาประมาณการค่ารื้อถอนอะมาแคป หรือมารวมเป็นต้นทุนของอาคารด้วยนะคะ ก็จะเป็นต้นทุนของอาคารเพิ่ม แต่อันนี้โจทย์ไม่ได้บอกว่า ณวันสิ้นสัญญาเนี่ยเราต้องรื้ออาคารไหมนะคะ เลยไม่มีต้นทุน หรือประมาณการรื้อถอนขึ้นมานะคะ อันนี้ต้องหาเท่าไหร่คะ หา10 ปีนะคะ เพราะว่า สัญญาเช่าแหละของเราเนี่ยแค่10 ปี ทีนี้เรามาดูในส่วนของ เครื่องจักรบ้าง อ๋อ อาคารพี่กุ้งลืมพูดไปอีกเรื่องนึง และวันที่เริ่มคิดค่าเสื่อมราคานะคะ ของอาคารก็คือวันที่อาคาร พร้อมใช้งานนะคะ นั่นก็คือวันที่ 1 เดือน 12 ปี X0 นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูเครื่องจักร หาเครื่องจักรก่อนนี่นะคะ เครื่องจักรซื้อมา 800,000 มีค่าติดตั้ง 200,000 ค่าติดตั้งนี้เราต้องรวมเป็นต้นทุนของเครื่องจักรนะคะ เพราะถ้าเราซื้อมา และเราวางเฉยๆเราไม่ได้ติดตั้ง เราก็ไม่สามารถเริ่มใช้เครื่องจักรนั้นได้นะคะ มีค่าอะไรอีก ค่าวัสดุสิ้นเปลือง 20,000 บาทนะคะ ตัวนั้นในวันสิ้นปีได้ 18,000 นะคะ จากนั้นค่าใช้ ตัวนี้ต้องบันทึกเป็นอะไรคะ ค่าใช้จ่าย แต่บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายทั้งก้อนไหม ไม่ใช่นะคะ เราจะต้องเอา 20,000 เนี่ยมาลบ 18,000 แล้วกลับบันทึกค่าใช้จ่ายได้ 2,000 เพราะว่าอะไร เพราะว่าวัสดุสิ้นเปลืองเนี่ยซื้อมา 20,000 ก็จริง แต่ณวันสิ้นปีอ่ะเราตรวจนับได้อ่ะ มันเหลืออยู่ 18,000 นะคะ ฉะนั้นเรามันกลับรายการเป็นค่าใช้จ่ายได้แค่ 2,000 นะคะ แต่เราไม่รวมเป็นต้นทุนเครื่องจักรนะ ทีนี้เรามีการจ่ายอากรขาเข้า ที่ไม่สามารถขอคืนได้ ตัวนี้ต้องรวมเป็นต้นทุนของเครื่องจักรด้วยนะคะ อากรขาเข้าจะมี2แบบเนาะ ตัวภาษีนะคะ ภาษีซื้อนะคะ จะมี2แบบก็คือขอคืนได้กับขอคืนไม่ได้นะคะ ถ้าขอคืนได้นะคะ เราก็จะไปใช้แวตซื้อ แต่ถ้าขอคืนไม่ได้ เราจะรวมเป็นต้นทุนของอาคารนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก หมดหรือยังนะ หมดแล้วนะคะ หมดแล้วได้เท่ากับ 1,012,500 บาท นะคะ นี่คือ ราคาทุนของเครื่องจักร ทีนี้เรามาดูอายุการใช้งานเครื่องจักรนะคะ วิศวกรบอกว่าอายุการใช้งานเครื่องจักร 10 ปี อ๋อ เท่ากับค่าเช่าพอดีนะคะ ก็เราก็ต้องหาร 10 ในเคสนี้นะคะ ถ้าในการที่เราเช่าอาคาร หรือว่าเช่า ในการที่เราเช่าอาคารนะคะ หรือว่าการที่เราไปเช่าที่เพื่อจะมาก่อสร้างโรงงานนะคะ อายุของสินทรัพย์นะคะ เราจะหารตามสัญญาเช่านะคะ ในส่วนของเครื่องจักรเนี่ย เราต้องดูก่อนว่าเครื่องจักรเนี่ย การรื้อไปติดตั้งที่ใหม่ หรือว่าในการเคลื่อนย้ายเนี่ย เครื่องจักรยังสามารถใช้งานได้อยู่ไหม ถ้าสามารถใช้งานได้นะคะ อายุเครื่องจักรอาจจะมากกว่าอายุสัญญาเช่าก็ได้ แต่ทีนี้ถ้าเครื่องจักรนั้นเวลารื้อถอนปุ๊บ มันพัง มันไม่สามารถใช้งานได้นะคะ เราก็จะตีตัดอายุตามสัญญาเช่าไปเลยนะคะ ก็คือ 10 ปี ทีนี้นะคะ เราก็ จะ มาดูนะคะว่าณวันสิ้นปีเนี่ย เราจะคิดค่าเสื่อมราคาวิธีไหนนะคะ จะคิดแบบวิธีตีราคา วัดมูลค่าเพิ่มนะคะ หรือว่าวิธีหรือว่าค่าเสื่อมราคานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับนโยบาย เวลาตีราคาเพิ่มนะคะ ตีทั้งกลุ่มนะคะ ตีทั้งกลุ่ม เวลา ตีราคาเพิ่ม ตีทั้งกลุ่มนะคะ สำหรับวันนี้ก็ที่ดินอาคารอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ น่าจะ ช่วยน้องๆได้บ้างนะคะ ในบางส่วนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ เพิ่มเติมเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ